เรามาถึงแล้วนะวัดพระธาตุลำปางหลวง เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน
เป็นร้านสวัสดิการของรัฐที่ให้บริการเครื่องดื่มและของที่ระลึกที่มาจากชุมชน
อันนี้ ป้ายไม้ของเรานะ เราแขวนตรงนี้ One day trip in ลำปาง วันนี้เราจะพาไปเที่ยวที่ไหน เดี๋ยวมาลองดูกันนะ วันนี้เราจะไปพระธาตุลำปางหลวงกันก่อนนะ จุดหมายแรก ก่อนถึงทางเข้าวัดพระธาตุลำปางหลวงอ่ะ จะมีร้าน ก๋วยเตี๋ยวเป็ดอยู่ ชื่อร้านเจดาก๋วยเตี๋ยวเป็ด มีก๋วยจั๊บน้ำข้น ข้าวหมูแดง ข้าวหน้าเป็ด ร้านนี้โอเคนะ หน้าตาน่ากินเลยนะ รสชาติก็ดีด้วยร้านนี้ แนะนำเลย เราถึงแล้วนะวัดพระธาตุลำปางหลวง เดี๋ยวไปหาที่จอดรถก่อน เรามาถึงแล้วนะวัดพระธาตุลำปางหลวง เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน วัดพระธาตุลำปางหลวง เป็นวัด ประจำจังหวัดลำปาง ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลตำบลลำปางหลวง อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง ห่างจากตัวเมืองลำปางไปประมาณ 18 กิโลเมตร บริเวณเขตพุทธาวาสประกอบด้วยองค์พระธาตุลำปางหลวงเป็นประธาน มีบันไดนาคนำขึ้นสู่ซุ้มประตูโขง ตัววัดตั้งอยู่บนเนินสูง มีการจัดวางผังและส่วนประกอบของวัดสมบูรณ์แบบที่สุดนะที่นี่ มีสิ่งก่อสร้างแล้วก็สถาปัตยกรรมค่อนข้างเยอะนะ อีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่จะอยู่ด้านหลัง องค์พระธาตุลำปางหลวง คือหอพระพุทธบาท ซึ่งเราจะสามารถดูเงาสะท้อนของพระธาตุลำปางหลวงกลับหัว ผ่านทางช่องประตูของหอพระพุทธบาท ตรงหอพระพุทธบาทจะไม่อนุญาตให้สุภาพสตรีขึ้นไปด้านบนนะ
วันนี้คนที่เกิดปีฉลูก็จะไปเลยนะครับได้มากราบนมัสการองค์พระธาตุแล้วก็มาทำบุญกับองค์พระธาตุนะครับ โดยการถวายผ้าป่าลอยฟ้านะครับและก็ผ้าห่มองค์พระธาตุท่านใดมีจิตศรัทธาจะทำบุญก็ขอเชิญนะไม่ว่าจะเป็นสายห้อยแม่น้ำของผู้ใหญ่แล้วก็ ถ้าบุญบางที ถ้าท่านใดมีจิตศรัทธาแล้วก็ทำบุญ
เราจะไปทำบุญกันหน่อยนะ
เชิญเลยครับเดินสู้ครับ
มาใส่ตู้เลยบูชาธูปเทียนตรงนี้นะ แล้วก็เข้ามาไหว้พระได้เลย วิหารด้านหน้าจะเป็นที่ประดิษฐานพระเจ้าล้านทอง ด้านหน้าพระธาตุลำปางหลวงนี่ก็จะมี รถม้านะ สามารถนั่งชมวิวได้ สถานีรถม้าตรงนี้ สามารถมา ติดต่อนั่งรถม้าได้นะ ตรงจุดจอดรถนี่ก็จะมี ของฝากให้ซื้อกลับไปนะ มีหลายอย่างเลย ใครสนใจก็ ลองมาดูกัน ตอนนี้เราออกมาอยู่ที่อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะ เรากำลังจะไป วัดพระธาตุดอยพระฌาน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวของจังหวัดลำปาง วัดพระธาตุดอยพระฌาน จะเป็นวัดที่ก่อสร้างสไตล์ญี่ปุ่นนะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้างาน ถึงแล้ววัดพระธาตุดอยพระฌาน ที่นี่วันพุธนักท่องเที่ยวเข้าไม่ได้นะ ในการเดินทางขึ้นไปด้านบน เราสามารถเลือกได้2อย่างนะ เราจะเดินขึ้นทางบันไดก็ได้ หรือว่าเราจะนั่งรถโดยสารขึ้นไปก็ได้ ในการเดินทางขึ้นไปทางบันได จะมีจำนวนทั้งหมด 628 ขั้น และสำหรับ ท่านที่จะขึ้นไปโดยรถโดยสาร ค่าโดยสารเที่ยวละ 20 บาท เลยจากบันไดทางขึ้นมาตรงซุ้มสีเหลืองนี่จะเป็นจุดจำหน่ายตั๋วที่จะขึ้นไปด้านบน นี่นะ ได้แล้ว ตั๋วขึ้นดอย คนละ 20 บาท เราขึ้นมาถึงแล้วนะ อันนี้ รถที่ รับเราขึ้นมาส่ง มาถึงเราก็จะเห็นพระใหญ่ไดบุสึเลย
เป็นสถานที่ช่วยบริการศูนย์บริการที่ให้บริการเครื่องดื่มและของที่ระลึกที่มาจากชุมชนโดยรอบวัด รวมถึงบริการเช่าบูชาองค์จำลองท่านจะพบกับร้านบริการบูชา
เราขึ้นมาถึงแล้วนะ อันนี้ก็คือพระใหญ่ไดบุสึ
ระฆังอธิษฐานกำยานขอพรและป้ายไม้สมปรารถนา
เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูกันข้างบน
อีกด้านของวัดพระธาตุดอยพระฌานด้านบน
ส่วนฝั่งนี้ ด้านนี้จะเป็น
เมื่อท่านเดินตามทางลงเดินตามป้ายบอกทาง
ระฆังอธิษฐานแล้วก็ไม้อธิษฐานที่เราจะเอาขึ้นไปแขวน
ท่านจะพบกับศาลาพระห้าพระองค์ เมื่อท่านเดินตามทางลงเดินตามป้ายบอกทาง
ตรงนี้เป็น
ท่านจะพบกับศาลาถัดไปจะเป็นซุ้มประตู
ที่จำหน่ายระฆังอธิษฐานนะ
จุดชมวิว 360 องศาอำเภอแม่ทะ
ทำบุญ สามารถเอา
และสุดท้ายจะเป็น
อะไรนะ ไม้ไปแขวนก็กระดิ่งไปแขวนได้ ระฆังเราจะมาแขวนตรงนี้นะ เขียนคำอธิษฐานแล้วก็มาแขวน ส่วนของเราอ่ะ เป็นป้ายไม้ ป้ายไม้นี่ไปแขวนด้านบน เรามาวันธรรมดาคนก็จะน้อยหน่อยนะ ป้ายไม้ของเรานะ เราแขวนตรงนี้ ส่วนจิ้งจอกด้านล่างนี่เขียนแล้วเอาขึ้นมาวางที่ พระใหญ่ไดบุสึนะ ข้างบนนี้ก็จะเห็นวิว เมืองแม่ทะ แบบกว้างๆ 360 องศานะ ด้านล่างพระใหญ่นี่เราก็จะเดินลอดมา เพื่อจะมาที่ ระฆังนะ เป็นระฆังอธิษฐาน ตรงนี้นะระฆังอธิษฐาน เลยจากระฆังอธิษฐานมา เราก็จะมาถึงซุ้มเสาโทริอิ ซึ่ง ด้านบนจะมีร้านกาแฟและจุดจำหน่ายของที่ระลึก
ท่านจะพบกับร้านบริการบูชา
อันนี้เราจะ ลงแล้วนะ ตั๋วขาลงอีก
ระฆังอธิษฐาน
20
กำยานขอพร และป้ายไม้
อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะ แล้วเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อ โปรดติดตามตอนต่อไป สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย